กลับมาอยู่กับวันบันเทิงนะคะ ขอต้อนรับว่าที่พระชายาแห่งเมืองมันตราปุระนิลปะหรือริชชี่อรเณศสวัสดีค่ะ
โอ้โห เออชื่อน้องยาวเหมือนกันเนาะ
เปิดให้ยิ่งใหญ่มากค่ะ คือบอกเลยว่าในละครเนี่ย ความรักเขาคือสู้มาก
อ่าใช่
สู้ชีวิตสุดๆแล้วก็คลั่งรักกับเจ้าชายมากๆ
ใช่
แต่ว่าชีวิตจริงค่ะคุณ คลั่งรักไม่แพ้กัน
ริชชี่ภาพนี้ใครโพสต์นะ
หนู เอ้ย อันนี้ของก๊อตค่ะ อันนู้นของหนู
ที่ก๊อตโพสต์อันนั้นหนูโพสต์เออ
อ๋อ แล้วอันนี้ใครเขียนอ่ะ
เออเออ
I love you to the moon
เป็นการ์ดก๊อตเขียนให้ที่ดอกไม้ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมริชชี่บอกว่าเป็นวาเลนไทน์ปีแรกที่มีแฟน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเขินมันมีความสุขแบบไหนยังไงเล่านิดนึงสิ
<chuckles> อืม เหมือนตอนแรกเราแบบคบกันเราก็รู้สึกว่าเราแบบคบกันแบบมาจากเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าทำอะไรแบบนี้
อืม
อ่าอ่า
แล้วก็เหมือนปีนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบเขาทำแบบให้ดอกไม้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอู้แบบวาเลนไทน์มันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย
วาเลนไทน์มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นอย่างที่เราคิดแบบที่เราจินตนาการไว้ไหม
เหมือนเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะแต่ว่าเหมือนเราก็เคย
อ่าอ่า
หรอ
เห็นเพื่อนเห็นคนอื่นแบบได้ดอกไม้แลกกันเราก็จะแบบเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่พอปีนี้แบบก็รู้สึกว่าอู้แบบรู้สึกดีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ได้ดอกไม้มาแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำอะไรกับดอกไม้ไหม
ก็ปล่อยให้อยู่จนกว่าจะตายค่ะ
อ๋อคือเก็บไว้ยาวๆเลยนะ
<chuckles>
แล้วแล้วหนูทำอะไรส่งคืนให้ก๊อตเขาไหม
ก็มีแบบมีของขวัญให้นิดหน่อยค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเพราะไม่รู้ว่าเขาจะแบบมีวาเลนไทน์ให้ค่ะ
อ๋อคือทำให้เล็กน้อยแต่เขาให้มาจนตกใจเลย
เออ
ป่ะเหมือนทีแรกเราไม่รู้ว่าเราจะต้องมีวาเลนไทน์ค่ะแล้วพอเหมือนพอเขาแบบ
อ่าอ่าอ่าอา
เออ
เออให้ดอกไม้ชวนไปทานข้าวเนี่ยค่ะก็เลยเหมือนไปหาของขวัญให้ทีหลัง
อ๋อเพิ่มเติมให้อีกทีนึง
<chuckles> ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าก๊อตดูอยู่ตอนนี้อยากบอกอะไรพี่ก๊อต
อืม
เอ่อก็ขอบคุณที่แบบพยายามทำทุกอย่างให้
อ่าฮะ
อะไรพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย
ก็ดีใจ
น่ารักน้องเขินไม่ไหวแล้วอ่ะนี่ก็คือความรักในชีวิตจริงคุณผู้ชม
เออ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 
แต่พูดถึงความรักในละครแล้วเนี่ย
โอ้โหสิเนหาสารี
ไม่ได้ราบรื่นเหมือนกับในชี
ใช่
ใช่ป่ะ
วิตจริงเราเลย ความรักกับเจ้าชาย
ค่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ยคือจะต้องฝึกในการเป็นว่าที่พระชายา แต่ว่ามีคู่แข่งที่แบบว่าร้ายมากอ่ะร้ายแบบร้ายขั้นสุดเลยกับ
ใช่ค่ะ
เออ
สาวิตรี
ใช่
สาวิตรี
ค่ะ
คุณต้องฝึกอะไรบ้างในเรื่อง
คือในเรื่องเหมือนเราไม่ได้เป็นคนมันตาปูราใช่ไหมคะแต่สาวิตรีเขา
อืม
อืม
จะผ่านการฝึกทุกอย่างมาหมดแล้วแต่ว่าเราจะต้องมาสู้กับเขาแบบว่าใครแบบทำทุกอย่างได้ก็จะชนะไปซึ่งเราต้องฝึกใหม่หมดเลยทั้งการไล่ลำแล้วก็มีแบบ
อืม
เออ
การอ่าน
อืม
นี่แบบว่าปักผ้า
เขียน ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แบบวัฒนธรรมของเขาทุกอย่างเครื่องเทศนู่นนี่มันก็จะแบบยากมากๆสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆเบื้องหลังเราต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมในการเข้าฉากอะไรพวกเนี้ย
อืมมีไปเรียนรำด้วยค่ะก็แต่ของเราจะไม่ไม่ยากเท่าพี่ลี่เพราะว่าเราต้องแบบไม่ใช่คน
อ๋อ เรา
อ่า
เก่ง
ต้อง
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้
ต้อง
อ่า
ยใช่
รำไม่เป็นอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ แต่ก็ไปฝึกด้วยกัน แล้วก็มี มีไปฝึกแบบอ่านอะไรนิดหน่อยค่ะ เพราะมันก็จะมีในบทที่ต้องท่อง
อืม คือประมาณว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่นั่นอยู่แล้วเขา
ใช
ใช่ค่ะ
ทำดีอยู่แล้วแต่
่เออ
ใช่ใช่
เรานี่ต้องไฟท์นะต้องสู้นะ
ใช่ ค่ะ
คือต้องไปสู้กับคนที่เขาร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เพราะว่าสาวิตรีเขาก็ต้อง
ค่ะ
เออ
อยู่กับคลุกคลีกับราชวงศ์กับพวกขนบธรรมเนียมอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
แต่เราเป็นคนจากแดนไกลที่จะต้องมาสู้กับเขา
ค่ะ
คิดว่าตัวนิลปัตเนี่ยไหวไหม
คิดว่าคือในภาพแรกเลยเราไม่ได้คิดว่าทุกอย่างจะหนักขนาดนี้รู้ว่าแบบคงต้องมีปรับตัวต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
เออ
แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบโหแบบแข่งกันจริงจังขนาดนี้หรือว่าต้องเจอเรื่องที่แบบเราไม่
อืมอืม
เออ
คาดฝันมีลักพาตัวอะไรเงี้ยค่ะจากที่ผ่านๆไปก็รู้สึกว่าแบบเราก็เหมือนมีความแบบตอนแรกก็รู้สึกว่าจะไม่ไหวหรือเปล่าอะไร
เออ
อืมอืม
เงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่า
อืมเฮ้ยแต่ว่าคนดูหลายคนชื่นชมนะว่าคุณถ่ายทอดอารมณ์
เออ
ถ่ายทอดสิ่งที่ต้องการในใจออกมาได้ดีมากเลยนะอันนี้เรื่องจริง
ขอบคุณค่ะ
สำคัญก็คือว่าตัวคุณกับนิลปัตเนี่ยตอนแรกคนดูรู้สึกเหมือนกันนะว่าอ้าเป็นคนอ่อนหวานน่ารักแต่พอต้องมารับบทเป็นคนสู้คนน่ะคุณใช้พลังจากไหนยังไงอ่ะ
อืม
อืมก็เหมือนเรารู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเราต้องแบบเข้มแข็งขึ้นด้วยเพราะเขาเหมือนรังแกคนของเราพี่สาวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
มันแล้วก็มีจุดหนึ่งที่แบบเหมือนมีเหมือนหลับไปแล้วก็เหมือนมีแบบมีแบบคนมาบอกว่า
เอ
<laughs> ให้เราแบบต้องเข้มแข็งต้องสู้
อ
อืมอืม
ขึ้น
อืมอืม
อืมอืม
เราก็เลยเหมือนรู้สึกว่าเราต้องสู้เพื่อความรักของเราและคนของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้แล้วคือการเข้าฉากกับสาวิตรีอ่ะเหมือนกันการส่งอารมณ์กันคือคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ตอนนี้นั่งอยู่กับน้องอ่ะน้องเป็นคนที่
อ่าฮะ
energy ไม่เหมือนนิลปัตเลย
นี่
น้องเป็นคนแบบว่านิ่มนวลอ่อนโยนมากๆ
มีมีไหมชีวิตจริงเคยมีถกกระโปรงจะเตะใครแบบนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
เดี๋ยวจะลองกับพี่เป็นคนแรกเลยค่ะ
มีมีแต่ง้างมือ <laughs> นี่เข้ากับสาวิตรีจะเป็นลักษณะของความรุนแรงแบบลงไม้ลงมือแต่เข้าฉากกับมหาราณีคือพี่แหม่มแคทเนี่ยอันนั้นจะเป็นลักษณะการเชือดเฉือนด้วยอารมณ์
เออ
ใช่
คุณสู้ไหวเหรอ
ค่ะ เหมือนเราจะมีความรู้สึกเกรงใจแบบรู้สึกเหมือนเกรงกลัวเขานิดนึงตลอดเวลาเราจะค่อนข้างแบบไม่กล้าสบตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออเออ
อืม
บางคำที่ถ้าเขาพูดแบบเหมือนทำให้เราหรือพี่สาวเราต้องแบบรู้สึกแบบเหมือนดูถูกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 
เราก็จะ มีขึ้นบ้างแต่พี่เราก็จะแบบคอยหยุดไว้แล้วพี่เราก็จะเหมือนตอบโต้แทนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออสายตาพี่แหม่มเนาะแค่มองอ่ะมันก็ดูแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ น่าเกรงกลัว
เชื่อดเฉือนมากๆ
นี่นี่ผม
มาก
แล้วเออ
ฟังจากที่น้องเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็แปลว่าคุณทำการบ้านนอกจอหนักมากนะใช่ไหมคุณ
ค่ะ
work กับตัวละครกับบทนี้หนักมากถูกไหมฮะ
ก็มี work เพราะว่าเหมือนตัวละครเหมือนจะแบบก็ไม่ได้ใกล้เคียงเราขนาดนั้นด้วยความที่เหมือนเขาก็ต้องมีความเป็นแบบลูกลูกท่านทูตมีความแบบมั่นใจในตัวเองเพราะตัดสินใจจากแบบแต่งงานโดยไม่ได้บอกครอบครัว character หลายอย่างที่ตัวละครตัดสินใจไงคะมันก็ไม่ใกล้เราเลยก็มีไปเวิร์ก
อืม เออ อือหือ
อืม
ช็อปค่ะ
โหดมากไม่ใช่หรอกพี่แหม่มนี่คือเขาเรียกเขาเอาอยู่ทุกเรื่อง
ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
โหดก็โหดจ่ริงๆแต่ว่านอกจอพี่แหม่มเป็นไงบ้าง
พี่แหม่มใจดีมากค่ะแล้วก็เป็นคนตลกค่ะแล้ว
น่ารักมาก <laughs> ตลก
เป็นคน
ก็แบบ
ด้วย
ตลกเขาบอกว่าจริงๆ
ใช่พี่แหม่ม
พี่แหม่มเป็นเหมือนหนึ่งในนักแสดงในดวงใจของริชชี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเคยเห็นพี่แหม่มตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะพี่แหม่มสวย
เออ
อืม
มากอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานด้วยก็ดีใจมากๆแบบตอนแรกก็ตื่นเต้นเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ชอบที่บอกว่าพี่แหม่มเป็นคนตลก <laughs> โอ้น่ารักอ่ะเนี่ย
ชอบ น่ารักอ่ะมาที่เจ้าชายชัยทัศน์บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ก้องวิทยาเขาแอบแซวแอบบอกมาว่าเพราะคุณเลยนะส่งอารมณ์ให้เขาเขาก็เลยแบบสามารถเล่นบทบาทได้ดีขึ้นไปอีก
โอ้โหค่ะก็
ยังไงคุณส่งอารมณ์อะไรยังไงอ่ะ
คือจริงๆตอนแรกเหมือนน้องก็เขินมากเพราะว่าเราแบบหนูอาจจะโตกว่าเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม
แล้วก็มีไปเวิร์กช็อปละลายพฤติกรรมกันแล้วก็เหมือนเราต้องเป็นคนรักกันตั้งแต่เริ่มเลยไม่ได้ปู
ใช่
เออ
มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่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 
ก็เลยต้องทำการบ้านเวิร์กช็อปเยอะมากจนแบบจนสนิทกันจนแบบให้น้องแบบเออไม่ต้องเกรงใจเล่นเต็มที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มเนี่ยเลยไม่แปลกใจเลย เพราะว่าอย่างที่พี่พัฒน์บอกว่าจริงๆก้องเขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเล่นออกมาได้เหมือนเป็นคู่รักกันแบบนี้ได้เหมือนรักกันขนาดนี้ก็เพราะว่าตัวริชชี่ที่ส่งอารมณ์ให้เขาแบบได้ดีมากๆเลยเออ
ครับ อืม จริงคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องบอกว่าริชชี่เนี่ยรับบทหนักหลายจุดนะ
ค่ะ
เจอทั้งรุ่นใหญ่อย่างพี่แหม่มเจอตัวละครร้ายๆแบบสาวิตรี
อืม
เจอก้องวิทยาที่เป็นรุ่นน้องเจอพี่ใบเฟิร์นมิสนวลเนื้อแก้วคนนี้เป็นยังไง
เหมือนตอนแรกเราก็แบบไม่จากตอนแรกที่เข้าซีนแรกด้วยกันค่ะแบบไม่ได้รู้จักพี่เขามาก่อนเลย
เออ
อืม
แล้วก็รู้สึกเกรงใจเขินพี่เขามากๆกลัวแบบว่าจะทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเข้าซีนไปด้วยกันเหมือนทุกอย่างมันแบบง่ายมากๆเพราะพี่เขาส่งแบบเหมือนเป็นพี่สาวที่น่ารักกับเรามากแล้วเราก็อินมากๆรู้สึกเหมือนแบบอยากเป็นน้องพี่เขาจริงๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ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  เฮ้ยจริงเหรอ
อืมแต่สองคนนี้พูดเหมือนกันเลยเนาะเพราะ
ใช่
เออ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 
ว่าใบเฟิร์นเองก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามองริชชี่เหมือนกับว่าเป็นน้องสาวจริงๆเลยสองคนนี้ก็เลยกลายเป็นคู่พี่น้อง จริงๆน่าจะเป็นทั้งในจอทั้งนอกจอแล้วเนาะตอนนี้
นั่นน่ะสิ ทุกวันนี้เรียกกันพี่สาวน้องสาวไปแล้ว
ใช่พี่เฟิร์นชอบเรียกแบบลูกเงี้ยค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมฮะผมผมจะบอกว่านี่คืออีกหนึ่งคีย์สำคัญที่ทำให้หลายคนชมเรื่องสิเน่หาส่าหรีแล้วรู้สึกผูกพันและอินมากเพราะนี่คือความสัมพันธ์ของนักแสดงที่แข็งแรงมากและสื่อสารผ่านละครเรื่องนี้ได้อย่างดีเยี่ยม
<laughs> เหมือนลูกเลย ใช่ ค่ะ
คืนวันพรุ่งนี้เราจะได้เห็นได้เจออะไรต่อเนี่ยต้องสู้ต้องไฟท์กันต่อไหม
ค่ะก็จะมีแบบเหมือนหลายอีกหลายด่านที่นิลปัตจะต้องแบบต่อสู้เพื่อจะไปเป็นว่าที่พระชายาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอ่าสาวิตรีจะมีการแบบวางแผนอะไรกับเรา
อืม
อ่าฮะ
อีกไหมก็
เขา
อ่าฮะ
อยากให้ทุกคนลุ้นตามใช่ค่ะก็จะมีหรือเปล่าไม่รู้ก็อยากให้
มีแผนร้ายอีกเหรอ
อ่าอ่าอ่า
ทุกคนติดตามชม
แต่สู้ไหมนิลปัต
สู้ค่ะ
สู้ต่อนะคุณผู้ชมฮะสิเน่หาส่าหรีพรุ่งนี้และคืนวันมะรืนด้วย
เออ
ค่ะ
สองทุ่มยี่สิบนาทีช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับวันนี้ขอบคุณว่าที่ประชายา
ค่ะ
น้องริชชี่มากๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ